タタのネクタイだよ。
คอนนิจิวะสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องครอบครัวแม่บ้านคนไทยในญี่ปุ่นกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ ครอบครัวของเราเนี่ยก็จะพาลูกสาวเอมม่าจังเนี่ยนะคะ มาทำพิธีชิจิโกะซังค่ะ เป็นพิธีฉลองการเติบโตนะคะ ของเด็กสามขวบนั่นเองค่ะ และคุณตาของเอมม่าจังนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ไทยเนี่ยก็เดินทางมาจากประเทศไทยมาร่วมพิธีด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็เลยเป็นวันรวมตัวของครอบครัวไทยญี่ปุ่นของเราเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็พาเอมม่าจังเนี่ยมาที่ร้านชุดกิโมโนนะคะ มาแต่งตัวก่อนที่จะไปทำพิธีที่ศาลเจ้าค่ะ
นี่นะคะก็มากันแต่เช้านะคะ สตูดิโอยังไม่เปิดค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มารอร้านเปิดค่ะ มาเช้ากันไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอแต่งตัวให้เอมม่าจังกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปที่ศาลเจ้ากันต่อค่ะเราจะไปทำพิธีที่ศาลเจ้ากันค่ะ
พาเอมม่าจังไปแต่งตัวก่อน
เดี๋ยวไปรับชมภาพบรรยากาศของครอบครัวไทยญี่ปุ่นของเรานะคะ ในพิธีชิจิโกะซังพิธีรับขวัญฉลองการเติบโตของเด็กญี่ปุ่นสามขวบด้วยกันค่ะ และตอนนี้นะคะเอมม่าจังเนี่ยน้องก็แต่งตัวชุดกิโมโนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ศาลเจ้ากันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยพ่อปู่กับแม่ย่าก็มารอที่ศาลเจ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
入んな本当に。 <laughs> 狭すぎてこれ。入ってんのこれ。いいやな。
แข็งเลย วันนี้หนาวจนน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ นี่นะคะถึงศาลเจ้าแล้วค่ะ
พ่อบ้านของเราก็จองคิวทำพิธีที่ศาลเจ้าไว้ล่วงหน้าแล้วค่ะ และอากาศวันนี้นะคะก็หนาวมากเลยค่ะ มีหิมะตกด้วยค่ะ พ่อบ้านเนี่ยก็ต้องอุ้มลูกไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าพื้นเนี่ยค่อนข้างเปียกค่ะ เดินเองเนี่ยชุดน่าจะเปียกแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ครอบครัวไทยและครอบครัวญี่ปุ่นเนี่ยได้มารวมตัวกันค่ะ พ่อปู่แม่ย่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ดูแลต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
大丈夫です。ไปกับแม่ค่ะ ศาลเจ้าของที่นี่ค่ะ ที่เราจะมาทำพิธีกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำตรงไหนค่ะ เดี๋ยวพ่อบานไปถามอยู่นะคะ เอมาจังตาตาโนนิกไทだよ。
คุณปู่ก็ขอถ่ายรูปเอมม่าจังกับคุณตาไว้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำพิธีข้างในศาลเจ้ากันค่ะ พระที่ทำพิธีแจ้งว่าให้เข้ามารอข้างในได้ก่อนเลยค่ะ พ่อปู่แม่ย่าก็ไหว้ศาลเจ้าก่อนค่ะ
にかい。にかい。
เข้ามาในศาลเจ้าแล้วเปิดฮีเตอร์อุ่นนั่งรอกันก่อนค่ะ เอมม่าจังวันนี้มาทำพิธีก็เรียบร้อยมากเลยค่ะ ปกติเนี่ยน้องก็จะซนหน่อยๆค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเรียบร้อยเป็นพิเศษเลยค่ะ ก็หนาวมากจริงๆค่ะ ต้องมานั่งล้อมอยู่หน้าฮีเตอร์กันทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้พระก็มาเตรียมทำพิธีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าพิธีด้วยกันค่ะ
いや、怖い。
少しお進めください。進みました。お直りください。
雨とした世の国旅に至るまで長く平らきく守りに立ち逆らえ。世の守り日の守りに守り先。
พ่อกับแม่และก็เอมม่าจังก็ขึ้นไปทำพิธีด้วยค่ะ
本日は誠におめでとうございます。
วันนี้พิธีชิจิโกะซังนะคะ ฉลองครบสามขวบของเอมม่าจังเนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และจากนี้นะคะก็จะถ่ายรูปครอบครัวร่วมกันหน้าศาลเจ้าค่ะ เสร็จพิธีเนี่ยหิมะก็ตกอีกแล้วนะคะ ก็ได้ถ่ายรูปครอบครัวท่ามกลางหิมะกันเลยค่ะ
ฮานะฮากะ
คุณตาของเอมม่าจังเนี่ยก็อุ้มหลานนะคะ กลัวหลานหนาวหลานเปียกค่ะ คุณตาเนี่ยก็รักหลานมากเลยค่ะ นานๆจะเจอหลานทีนะคะ ก็ใช้เวลาอยู่เล่นกับหลานดูแลหลานเต็มที่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ เราทุกคนจะไปทานมื้อเที่ยงร่วมกันต่อค่ะ นี่ก็มาถึงร้านกันแล้วค่ะ หิมะก็ยังตกอยู่ตลอดเลยค่ะ
ฟุกุ
คุณตาของเอมม่าจังเนี่ยก็รินเครื่องดื่มให้พ่อปู่ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่อบอุ่นหัวใจค่ะ เพราะว่าครอบครัวของเรานะคะ ได้ใช้เวลาที่มีความสุขเนี่ยอยู่ร่วมกันค่ะ เดี๋ยวไว้จะมาอัพคลิปช่วงเวลาดีๆของคุณตาเอมม่าจัง และครอบครัวไทยของแม่เอมม่าจังที่มาเที่ยวญี่ปุ่นในคลิปต่อๆไปนะคะ
อ่า
และมื้อนี้พ่อปู่กับแม่ย่าก็เป็นคนดูแลอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่กับน้องด้วยนะคะ 最後までご視聴いただきありがとうございました。